เมาแล้วขับ โศกนาฏกรรมบนท้องถนนที่ป้องกันได้ อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสาเหตุมาจากความประมาทของผู้ขับขี่ที่ดื่มแล้วขับ ดังเหตุการณ์สะเทือนใจที่ชายวัยกลางคนอายุประมาณ 50 ปีเศษขับรถกระบะ4ประตูในสภาพมึนเมาพุ่งเข้าชนรถตู้หรูอย่างรุนแรงส่งผลให้รถตู้ซึ่งมีสมาชิกครอบครัวอันเป็นที่รักทั้งพ่อแม่ปู่ย่าและลูกๆได้รับบาดเจ็บส่วนรถยนต์ทั้งสองคันได้รับความเสียหายหนักเหตุการณ์นี้จบลงที่สถานีตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุพร้อมคำสารภาพจากคนขับรถกระบะว่าเมาแล้วขับเพื่อรอการไต่สวนและสรุปคดีต่อไป เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุธรรมดาแต่เป็นอุทาหรณ์ที่ตอกย้ำถึงผลลัพธ์อันเลวร้ายของการดื่มแล้วขับ และยังให้ข้อคิดสำคัญหลายประการแก่สังคม ข้อคิดจากเหตุการณ์ ดื่มไม่ขับคือความรับผิดชอบสูงสุด สุราและแอลกอฮอล์ลดทอนประสิทธิภาพในการขับขี่ลงอย่างมากทั้งการตัดสินใจการตอบสนอง และการมองเห็นการเลือกที่จะไม่ขับขี่เมื่อดื่ม จึงเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้ร่วมใช้ถนนคนอื่นๆ เมาแล้วขับประกันไม่คุ้มครอง ยกเว้นพรบเศร้านี่คือความจริงที่ผู้ขับขี่หลายคนอาจมองข้ามหากตรวจพบว่าผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดบริษัทประกันภัยมีสิทธิปฏิเสธความคุ้มครองความเสียหายต่อรถยนต์ของผู้เอาประกัน ฝ่ายผิด คงเหลือเพียงความคุ้มครองจากพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พรบ ที่จะชดใช้ค่าเสียหายแก่บุคคลภายนอกและผู้โดยสารในรถคันเอาประกันเท่านั้น ความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่า หากอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับนำไปสู่การเสียชีวิตความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะทดแทนได้ด้วยเงินทองครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักและผู้กระทำผิดต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดและผลทางกฎหมายที่หนักหน่วง ความอุ่นใจของประกันภัย กรณีผู้เสียหายเศร้าสำหรับฝ่ายรถตู้หรูการมีประกันภัยชั้นหนึ่งและพรบถือเป็นเกราะคุ้มกันสำคัญที่ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรถยนต์และค่ารักษาพยาบาลของผู้บาดเจ็บโดยบริษัทประกันของฝ่ายถูกจะเข้ามาดูแลตามสิทธิความคุ้มครองนี่คือข้อดีของการทำประกันภัยที่ครอบคลุม อนาคตที่ดับวูบเพราะความประมาท การเมาแล้วขับไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและร่างกายผู้อื่น แต่ยังทำลายอนาคตของผู้ขับขี่เองด้วยการถูกดำเนินคดีอาญา มีประวัติอาชญากรรมอาจส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานและชีวิตความเป็นอยู่ เสียเวลาเสียโอกาส อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งการเสียเวลาอย่างมหาศาลทั้งเวลาในการรักษาพยาบาลเวลาในการดำเนินการทางกฎหมายและประกันภัย และอาจหมายถึงการเสียโอกาสสำคัญในชีวิตไป บาดแผลทางใจและกายที่ยาวนาน ผู้ประสบเหตุไม่เพียงแต่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ยังอาจเผชิญกับผลกระทบทางจิตใจที่ยาวนานเช่นอาการหวาดผวาความเครียด หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้าหลังเหตุการณ์ส่วนผู้กระทำผิดเองก็ต้องแบกรับความรู้สึกผิดและผลกระทบทางจิตใจเช่นกัน ข้อแนะนำ หากต้องเผชิญเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นนี้ควรเตรียมพร้อมอย่างไร แม้เราจะไม่ใช่ฝ่ายผิดแต่การเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินบนท้องถนนเป็นสิ่งสำคัญ ตั้งสติและดูแลความปลอดภัย สิ่งแรกที่ควรทำคือตั้งสติตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองและผู้โดยสารหากเป็นไปได้ให้เคลื่อนย้ายรถไปยังที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเปิดไฟฉุกเฉิน โทรแจ้งเหตุ ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที เช่น 191 แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย 1669 สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หากมีผู้บาดเจ็บ บริษัทประกันภัยของคุณเพื่อแจ้งเคลมและขอคำแนะนำ รวบรวมหลักฐาน หากสามารถทำได้ให้ถ่ายรูปที่เกิดเหตุสภาพความเสียหายของรถยนต์ทั้งสองฝ่ายตำแหน่งของรถหลังเกิดเหตุป้ายทะเบียนรถคู่กรณีและข้อมูลของคู่กรณี ชื่อ นามสกุลเบอร์โทรศัพท์เลขที่กรมธรรม์ประกันภัย รวมถึงจดบันทึกข้อมูลพยาน ถ้ามี ให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการให้ข้อมูลตามความเป็นจริง หลีกเลี่ยงการโต้เถียง พยายามสงบสติอารมณ์และหลีกเลี่ยงการโต้เถียงกับคู่กรณีปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัยในการดำเนินการ ตรวจร่างกาย แม้จะรู้สึกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงควรไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อความแน่ใจเนื่องจากอาการบาดเจ็บภายในบางอย่างอาจไม่แสดงออกทันที ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีความซับซ้อนทางคดีหรือการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนอาจจำเป็นต้องปรึกษาทนายความ อุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับเป็นสิ่งที่สังคมต้องร่วมกันรณรงค์และสร้างจิตสำนึกอย่างจริงจังการตัดสินใจที่ไม่รับผิดชอบของคนเพียงคนเดียวสามารถสร้างความเสียหายและบาดแผลที่ยากจะลืมเลือนให้กับผู้คนมากมายขอให้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการดื่มไม่ขับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและเพื่อนร่วมทางทุกคนบนท้องถนน